ดีครับผมจิกิดูไปดูปูนา วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะวันนี้จะมาแนะนำเกมที่น่าเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ถึงคิวของเกมอะไรไปรับชมกันครับ Infinite Beyond the Mind นะครับ เกมนี้ผมเพิ่งกดมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ก็มันมีเศษ coin เหลือนะฮะผมก็ กดมาเลยมันลดราคาอยู่นะครับ ประมาณเหลืออีก สิบ กว่าวันนะครับ เกมนี้ก็จะหมดเขตนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า เกมนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ อ่า เปิดหน้าจอมาก็จะเป็นแบบนี้ Infinite Beyond the Mind กดเข้าไปนะครับ จะมีให้เราได้เลือกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หัวข้อนะครับ Tutorial นะฮะ ก็จะเป็นการสอน ว่า วิธีการกดวิธีการบังคับเป็นแบบไหนนะฮะ เหมือนคู่มือนะครับ ตัวสองก็เป็น Solo Mode ก็คือให้เราบุกเดี่ยวนะฮะ เกมนี้ เล่นได้สองคนฮะ เราต้องเข้าที่นี่ Co-op Mode นะฮะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะเราอัดกันสดเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็โหลด โหลดนี่คือเราเซฟไว้ ที่ด่านไหนนะครับ ก็จะโหลด เล่นต่อได้เลย Option นะครับ เข้ามาดูที่ Option นะฮะ จะมี Setting ให้เลือกนะฮะ กับ Joy-Con นะครับ ให้เรา เปลี่ยน Joy-Con ได้นะฮะ Joy-Con หนึ่ง Joy-Con สอง อะไรประมาณนี้ มา ดูที่ Setting กัน ภาษาจะมีประมาณ เจ็ดหรือแปดภาษานะนับดูก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณเจ็ดภาษาครับ ไม่มีภาษาไทยนะเกมนี้ ก็จะมีข้างล่างลงมาก็จะเลื่อนมาจะเป็นซาวนะฮะ ให้เราปรับเสียงได้นะครับ ว่าจะเอาระดับไหน music นะครับ อ่า ประมาณไหน นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นี่คือกลับไปแล้วก็เซฟนะครับ ส่วน อันนี้จะเป็นจอยนะครับ Joy-Con นะครับ ให้เลือก แบบแบบไหนนะฮะ อันนี้จะเป็นแบบที่สอง แบบที่สาม แบบที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าเราถนัดแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอยสติ๊กด้านขวานะครับ มา เดี๋ยวเราเข้าไปที่โหมด Tutorial ก่อนนะครับ เขาจะสอนเรานะฮะว่านี่ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ต้องขออภัยด้วยนะถ้าแสงมันมืดไปนะครับ เพราะว่า ตัวนี้มันตัดแสงไปเองนะครับ เพิ่มแสงแล้วมันเพิ่มไม่ได้นะฮะ อาจจะ เดี๋ยวผมจะเร่งภาพตรงนี้ให้สว่างเอาก็ได้ อ่า นะฮะ สว่างขึ้นนะครับ โอเค น่าจะเห็นนะ เราเห็นแค่ตัวเกมก็พอนะครับ นี่เขาจะบอกว่ากด L หรือกด ปุ่ม D-pad นะครับ ได้เหมือนกัน ตอนนี้ผมกดปุ่ม D-pad นะ กดปุ่ม D-pad อยู่ อ่า เดินไปซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ อันนี้ L L เหมือนกันนะครับ อ่า เดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้เขาก็มาถึงตรงนี้ เขาจะสอนกระโดด กระโดดขึ้นข้างบน กดอะไร นี่จะมีปุ่มข้างล่างนะครับ ปุ่ม B นะฮะ ปุ่ม B นั่นเอง ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม B ปุ๊บ กระโดด อ่า กระโดดข้าม ตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้แล้ว โอเค ให้กด Double Jump นะครับ B กดสองที ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า จะเป็นกระโดดสองขั้นนะครับ ควงขึ้นไป ปุ๊บ โอเค ปุ๊บ กระโดดข้าม ตรงนี้จะเป็นปีนบันไดนะครับ ให้กด D-pad ขึ้นด้านบนหรือว่ากด Analog ด้านบนได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ กดไป อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรอะ กดขึ้นบน ตรงนี้ต้องมีสองตัวใช่ไหม มองขึ้นไปด้านบนนะอ๋อ กดสองที กดสองทีก็จะเป็นการมองขึ้นไปข้างบนนะครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บ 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 อ่า นี่นะครับ มานี้ แล้วกดลงนะฮะ กดลงกับกด B ก็จะเป็นการกระโดดลงนะครับ ปุ๊บ อืม นะฮะ ส่วนตรงนี้เป็นการกระโดดเกาะกำแพงนะครับ นี่ กดปุ่ม B เหมือนกันนะครับ B ซ้ายขวา ซ้ายขวา ปุ๊บ อืม นะฮะ ส่วนตรงนี้ ปุ่ม Y นะครับ เป็นฟันนะฮะ ระเบิด มันขึ้นอยู่ที่เราเลือก อ่า ตัวจอยด้วยนะครับ ตั้งค่าจอยด้วยครับ ที่ผมให้เข้าไปดูที่ออปชันเมื่อกี้นะฮะ ถ้าเราใช้แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง แบบที่สามจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ตรงนี้คือสังเกตนะฮะ จะมีทหารหัวทหารอยู่นะครับ ให้เรากดปุ่ม A ค้างนะครับ เขาก็จะเรียกเพื่อนมาช่วย อ่า เห็นไหม เหมือนตัว support นะครับ มาช่วยเสริมนะครับอ่า นี่นะครับ กดลงบันไดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือให้เรากดเดินหน้าแล้วก็กด A นะครับ จะเป็นการกิ้ง อ่า กิ้งหลบปุ๊บ หลบเลเซอร์ปุ๊บ ด้วยความไว ตัวนี้จะเป็นนินจาใช่ไหม ผู้หญิงตัวนี้ จะมีให้เลือกสองตัวละครนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นรถถัง อ่า ให้เรากระโดดขึ้นไปสองขั้น ปุ๊บ แล้วก็กด Y ค้างนะครับ บังคับทิศทาง นะฮะ จะเป็นรถถัง อ่า กระโดดออกปุ๊บ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นให้เราแบบสปีดกลางอากาศนะครับ เราต้องกดกระโดดก่อน กดกระโดด กดกระโดด กดกระโดดแล้วก็กด B ก่อนนะครับ กด B ปุ๊บ กด B ปุ๊บเดินหน้า A ย้ำนะครับ กด B ปุ๊บเดินหน้า A กด B พลังดูตรงพลังนี้ด้วยนะฮะ ที่มันไปไม่ได้ กระโดดปุ๊บ อ่า ประมาณนี้ ต้องกดกระโดดแล้วก็บังคับหน้า กด A จึ๊บ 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 ปุ๊บ อ่า พลังหมด อืม นี่ เหมือนกิ้งหลบเหมือนกัน ตัวเดียวกัน เหมือนกัน เหมือนกิ้งหลบครับ เหมือนกดกิ้งหลบ แต่นี่เราอยู่บนอากาศ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตัวเกมเลยแล้วกันนะครับ กดมาที่หน้านี้ก็จะเป็นเมนเข้าเมนูนะฮะ โอเค เข้ามาที่ Solo Mode นะครับ โอเค เราจะมีให้เลือกสองตัวละครนะครับ ทันย่า กับตัวอะไรเนี่ย โอ โอกราใช่ไหม เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน จะมีให้เลือก Easy Normal แล้วก็แบบยากนะครับ ในปี สองพัน เอ็กซ์ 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 มีหญิงสาววัยรุ่นสองคนที่เขามีพลังพิเศษ อ่า ประมาณนี้อะไรจะมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับ นี่จะเป็นด่านนะครับ ด่านแรกนะฮะ เป็นเกมมุมมองด้านข้างนะครับ สอง ดี นะฮะ เอามาทำแบบว่าให้มันมีมิตินะฮะ กระโดดขึ้นไปปุ๊บ สังเกตนะครับ ฉากนะครับ ก็จะเลื่อนเข้าไปแบบ อ่า มันมี layer วางซ้อนกันหลายชั้นนะครับ ก็ทำให้ดูภาพดูมีมิตินะครับ สังเกตดูจากตรงกระจกนะครับ ตึกก็จะเลื่อนไปด้วย เฮ้ย เหมือนยิงอะ เฮ้ย เอ ไอ พวกนี้ คอมพวกนี้ไม่ได้กระจอกนะครับ เราอยู่ฝั่งไหน มันก็จะยิงลูกกระสุนไปทิศทางนั้นนะฮะ กดลง กดขึ้น ถ้ามีลูกศรนะครับ ให้กดลงก็กดลงนะฮะ ถ้ามีลูกศรให้กดขึ้นก็กดขึ้นนะฮะ คือลงข้างล่างขึ้นชั้นบนนะครับ เฮ้ยมันนี่เห็นไหม อืม เห็นไหม มันจะยิงตามเราเลย เข้าไปฟัน โจ้ เฮ้ยกดขึ้น กดลิฟต์ขึ้นมา โอ้ เฮ้ยมันยิงรัว ฉากข้างหลังก็จะเป็นแม่น้ำนะฮะ นี่นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ลงที่ได้ไหม ปุ๊บเฮ้ย อ๋อมีอุ้ย มีอยู่ข้างล่าง ก็มาบุกทลายล้างโจร ถูกนี้ เฮ้ยโอ้โห ก็จะมีทหารออกมาเรื่อยๆฟันรอเลย เดินไปข้างหน้าดิเฮ้ย โอ้โห ผมว่าเขาทำออกมาได้ดีนะ การฟัน การตวัดดาบอะไรประมาณนี้เอฟเฟกต์เขาทำมาได้สวยนะนี่ยารักษา มียารักษาด้วยนะครับ อืม ขึ้นข้างบน ไม่มีแสงก็เอาดูแบบเป็นจอแบบทางนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะมันไม่มีแสง ประมาณนี้นะฮะขอปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่ง กดขึ้น โอ้ยมีโยนระเบิดด้วยอะ ศัตรูไม่ธรรมดานะเนี่ยว่าไปแล้ว ไม่ใช่กระจอกกระจอกนะเนี่ยอยู่ทางนี้ กระโดดยิงนี่ทางนี้เว้ยเฮ้ยมียารักษา กดลง ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเกม ผมว่าโอเคนะมีหัวหน้าด้วยนะครับ อุ้ย ไปเลย รีบไป ออกมาด้านนอกแล้ว ออกมาด้านนอกอาคาร นี่ฟันฟันแหลกฟันแหลกฟันแหลก เฮ้ย อึ๊บอืมเกาะกำแพงได้ เป็นนินจาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ใครโผล่มา อือมาสิ เอ้ยโดนยิง โดนยิงแล้วก็โอ้โห ลูกกระสุนกระจาย อ่าฉากที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรีบไปเลยไปอย่างไวเฮ้ย อ่าถ้ายืนนานก็ จะนึกถึงหน้าเพื่อนนะฮะหลับใช่ไหม เฮ้ยมันมี บินลงมาจากข้างบนอือหือ มีกระโดดร่มลงมาด้วย โอ้เกมนี้ ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยนะ มาแบบทุกทิศทาง ปึ๊บฟัน ฟันเข้าไปดิ อืมฟันไม่โดนกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นอ๋อนี่มี เก็บของ กระโดดขึ้นไปข้างบน ไม่น่าจะมีอะไรไปครั้งนี้ดีกว่า ไปหาบอสเลย ไปด้วยความไว กด วาย ค้างบังคับทิศทาง เฮ้ย มันทำลายรถถังเราได้อะ เฮ้ย โอ้โห รถถังระเบิดเฮ้ย เดสมอเล่ เอาไหม รีบไปยังไว รีบไปด้วยความไวนะฮะเราจะไม่รอแล้วเฮ้ย เราจะไปให้ดู การเจอบอสนะครับว่าบอส เป็นยังไง ผมว่าเขาทำเกมออกมาได้ดีนะเกมนี้ ตอนนี้ลดราคาเหลือ จาก เก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ ยู เอส นะครับเหลือ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับ ไม่กี่บาทเอง เฮ้ยกระโดดออก ฟันดีกว่าชัวร์เพื่อความชัวร์ฟันเนี่ยแหละดีสุด รถถังระเบิด อืม โอเค โอ้ยพลัง เหลือขี้เดียวเอง เราประมาทไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ถึงหัวหน้าอีก โหมีมี missile ด้วย อุ้ย โอ้โห จะถึงอยู่แล้ว เริ่มใหม่แล้ว เดี๋ยวผมไปถึงบอสเลยแล้วกัน อ่า แล้วแล้วก็มาถึงบอสนะครับ ประมาณนี้นะฮะบอส นี่ โอ้โห มีสองตัวข้างล่าง อยู่ข้างบนเฮลิคอปเตอร์คนหนึ่งเฮ้ย กระโดดฟัน กระโดดขึ้นไปฟัน โอ้โห เรียกเพื่อนมาช่วยได้ไหม กดเพื่อน เฮ้ย ต้องกดค้าง อืม เพื่อนมาช่วย อืมล่วงไปแล้ว เฮ้ย มันบล็อกได้อะเฮ้ย มันบล็อกได้วะ อาดัม อาดัม อุ้ย โอ้โห มันมีบอสมี อืม นี่ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ด่านแรกนะฮะ Infinite beyond the mind นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะ ตอนนี้รีบไปซื้อยังทันนะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า เหรียญ ตีราคาประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทเองนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูที่ eShop ของโซน ยู เอส นะฮะ ซาวก็จะเป็นซาวแบบ แปด บิตนะครับ เหมือนเมื่อก่อน ใครเคยเล่นเครื่อง เอฟ อาร์ นะฮะ ก็จะได้อารมณ์แบบนั้น แต่ผมว่าเขาทำออกมาได้ดีอะ เอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้ การฟันด้วยนี่ อืม มีพุ่ง ศัตรูก็ไม่นั่นนะ ไม่น่าเกลียดเกินไปนะ มันตามตัวเราตลอดเลยนะครับ มีทั้งกระโดดร่มมา เฮ้ย โผล่ กระโดดโผล่มาด้วย โอ้ย โดนยิง เฮ้ย มีรถ โอ้โห ลงมาจากรถ อ่า นี่ก็เป็น นี่นี่ ไฟ โอ้ย ไฟไหม้ด้วย เราโดนไฟก็จะไหม้ตามนะครับ อ่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครชื่นชอบเกมนี้ก็ลองไปหาดูใน eShop นะฮะ สำหรับวันนี้ ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง สิบหก Gig Channel ด้วยนะฮะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว ขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุข เจอกัน part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ